มิลานมาใช่ไหมไป
ใช่ เพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้เลย
ไปกับใครครับ
ไปคนเดียวค่ะ
วิลง อ่าเป็นไงบ้าง
เออ ก็ ก็ไปของ Jimmy Choo ค่ะ ใช่ แต่ว่าเป็นเหมือน Presentation เฉย ๆ อะไรอย่างงี้ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูป แล้วก็นำมาลง อะไรอย่างเงี้ย
เออการที่เราไปงานต่างประเทศนี้มันต้องมีการเตรียมตัวยังไงที่ไม่ใช่ที่เราคุ้นเคย
อ๋อ เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะ ก็จริง ๆ พี่ก้องค่ะ พี่ก้องเป็นคน พี่ก้อง High Salon เนาะ เป็นคนแบบว่าชวนเข้าไป อะไรอย่างงี้ แล้วก็ดีใจ หนูตั้งใจพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเดียวเลยใช่
อ่า
ความตั้งใจคือ โอเค พาแม่ไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยว พาพี่สาวไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อ๋อแล้วแบ่งแบ่งแล้วแบ่งตารางการทำงานไงว่าเราต้องทำงานด้วยเราก็ไปพาครอบครัวเที่ยวด้วย
ก็ ก็ส่วนมากก็จะทำงานอยู่ประมาณ วันสอง วันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้กลับเลยก็ได้ หรือเราจะอยู่ต่อเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลือกที่อยู่ต่อ เพราะจะได้แบบเที่ยว
ไปมากี่วัน
อืม
หนูไปวันที่ สิบเก้า กลับมาเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อเช้านี้
อืมแล้วก็มาทำงานเลย
ใช่
ไม่เจ็ตแลกเลยเหรอ
ไม่เลย ก็จะมีหลับไปบ้าง คือมาถึงประมาณ หกโมงค่ะ แล้วก็กลับบ้านไปนอนประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ใช่ แล้วค่อยออกมาแต่งหน้า <chuckles>
อืม อ่าพี่สาวกับแม่หลงเสน่ห์เมืองนี้ยังไงบ้าง
อืม นี่ก็เห็นอยู่ว่าไปเที่ยว ก็เขาก็ไป ก็แฮปปีถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเมืองที่สวย อะไรอย่างงี้ อืม
มีตารางไหมหรือว่าแบบว่าฟรีเลย
เราพยายามจัดตารางแล้ว แต่ว่าเรา เราเราเรา
ไม่เป็นตามตาราง
เราไม่เป็นตามตาราง <chuckles> ด้วยสภาพอากาศด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยที่ร้านอาหารบางร้านเขาก็เต็ม หรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ก็จอย ๆ เดินเที่ยวกินเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆพอไปกันสามคนแล้วมันมีการเถียงกันไหมว่าฉันอยากไปพิพิธภัณฑ์ฉันอยากไปดูสิ่งประกรรมอันนี้ฉันอยากกินตรงนี้
ไม่ค่อยนะ จริง ๆ แบบว่าแยก แยกกันเดินเลย เราอยากไปไหนก็ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อก็คือปล่อยจอยแต่ละคน
ปล่อยจอย ปล่อยจอย ของหนูก็จะไปเดินพวกแบบดูงานอาร์ตเสียมากกว่า อะไรอย่างงี้ เราไปเสพงานอาร์ตอย่างเดียวเลยค่ะ หนูไป festival ของแบบ Afterlife อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดูงานอาร์ต Im Immersive Experience อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ได้แรงบันดาลใจอะไรมาไหม
โอ้ ย ได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ คือมันบังเอิญมาก ๆ เลย บังเอิญที่มันมี festival จัดในช่วงนั้นพอดีด้วย แล้วก็เป็น festival ที่หนูอยากไปดูด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปดู festival เพื่อมาเสพงานอาร์ต เผื่อเอามากลับมาทำกับงานได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แรงบันดาลใจที่ทำซิงเกิลได้เลยไหมคะ
มี มีความ มี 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 มีแรงบันดาลใจ ค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่เราเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราเป็นผู้นำทริปหรือว่ายังไงผู้นำทริปในการแจกแพลนทำ plan ต่างๆพาครอบครัว
เราเรา plan มาประมาณหนึ่ง แต่ว่า บ พอเรา plan แต่เราก็ลืมดูว่าบางทีมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ตลาดที่เราอยากไปเดินดูก็ไม่ได้ไป อะไร <chuckles> เราก็เลยแบบปิด ปิด ก็เลยไม่ทำ ไปทำอย่างอื่นแทน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็ไปกินพวกร้าน Fine Dine อะไรอย่างงี้เสียมากกว่า เพราะว่าอยากไปลองอะไรใหม่ ๆ ไป ไปเก็บประสบการณ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อืม
หลังจากนี้จะมีไปอีกไหมคะหมายถึงว่าแบบงานต่าง
โอ๊ย ยังไม่ทราบเลยค่ะ ต้อง ต้องรอจักรวาลส่งมาให้ ใช่
อันนี้พี่ถามเรื่องได้ไหมอะ
คะ
เรื่องเรื่องที่คนชื่นชอบอะที่เกี่ยวเรื่องพี่ไบร์ทอะที่บอกว่าตอนที่พี่ไบร์ทคุยกับแฟนคลับแล้วเรายืนรอฟังก็เหมือนว่าแฟนคลับก็เลยอวยบอกว่าเป็นคนที่แบบปล่อยให้แบบว่าพื้นที่ให้ตรงนั้นไปเราก็ยืนรอได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากเลยรู้สึกยิ้มไปกับเรากับภาพนั้นน่ะ
อ๋อ ก็ จริง ๆ หนูให้เกียรติทุก ๆ คนอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างเข้าใจในพื้นที่ของทุกคนมาก
อืม
ๆ อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ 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 ก็ให้พื้นที่เขาอย่างเต็มที่ ใช่ เพราะว่าก็ ก็ให้พื้นที่ เขา
เออเออ
ใช่ ไม่ได้อะไร
ซึ่งซึ่งเขาก็เขาก็ชมไบร์ทว่าไบร์ทก็ดีตรงที่ว่าแบบให้เวลากับแฟนคลับตรงนั้นแบบอย่างทั่วถึงเราเป็นไงบ้างเราดูยังไงเรายิ้มไปกับเขาไหม
อืม หนู หนูยินดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบตาม ตามตั้งแต่วันแรก ๆ มาจนถึงวันนี้ได้ แล้วก็ยังตามอยู่ ซัปพอร์ตอยู่ หนูรู้สึกว่ามันก็มีหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็หนูก็ยินดีกับทุก ๆ คน แล้วก็ยินดีกับเขาด้วย ยินดีกับแฟนคลับเขาด้วย แล้วก็อยากให้เขาก็ เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ อยากให้เขาแบบ
สัมพันธ์
ได้ใช้เวลากับ กับเอนจอยกับแฟนคลับเขา
enjoy เออ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนคลับก็น่ารักด้วยค่ะใช่
เออ ซึ่งหลายคนก็เอาคลิปหลายๆคลิปที่เราไปกับเขาแล้วเขาเจอแฟนคลับเนเน่ก็ยังยืนห่างๆ เอามาเทียบเทียบกันว่าเออให้พื้นที่เต็มที่มากดีมันรู้สึกแบบ
คลิปคลิปอะไรอะ?
คลิปแบบว่าสมมติเวลาไปกับเขาเงี้ยแล้วพอแฟนคลับเข้ามาเราก็ยืนรอให้ไบร์ทไปคุยกับแฟนคลับเราก็ยืนรอ
อ๋อ อ๋อที่มิลานข้างล่าง
หลายๆที่อ่ะอืม
อ๋อค่ะ ใช่ ก็ ก็ ก็ให้พื้นที่ค่ะ ชิล ๆ จอย ๆ หนูไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วเวลาเราเจอแฟนคลับแล้วเขาอ่ะ
ฮะ
เวลาเราเจอแฟนคลับเราแล้วเขา
แฟนคลับเราและเขา
ไม่
แฟนคลับเนเน่ก็
เออเราคุยกับแฟนคลับเราเขาอยู่
ไปกับเนเน่แล้วพี่
อยาก
ตรงไหน
ไบร์ททำยังไงบ้างแบบให้ space เหมือนกันไหม
ส่วนมากแฟนคลับหนูไม่ค่อยตามไปถึงมิลาน <laughs> น้อยมาก ๆ เลย มี มีส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าบังเอิญมาเจอแล้วชอบ
สนามบิน
อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบตามไปเป็นกองทัพ อะไรอย่างงั้นค่ะ ใช่ ส่วนมากเขาก็จะตาม ๆ อยู่บ้าน อะไรอย่างงี้ ใช่
เออดีใจมากหลายคนยิ้มไปกับภาพที่มันเกิดขึ้น
หนูโอเคนะ หนูก็ดีใจ หนูรู้สึกว่าถ้าทุก ๆ คน happy เรา happy หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแย่อะไร มันก็ happy กันหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะเห็นภาพนิ่ง
อา นี่
ภาพนิ่งเพราะเห็นจากคลิปวิดีโอเห็นว่าภาพนิ่งในไอจีเรากับนี่
นะ ไม่ ไม่น่า เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเรา เมื่อก่อนมัน มัน มันมาอย่างงี้ ก็เลยอย่างงี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ใช
อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากขอบคุณคนที่เขาแบบว่ายินดีและยิ้มไปกับเราทุกครั้งที่มันเห็นภาพเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย
่ <chuckles> ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ใช่ ก็ ก็ขอบคุณทุก ๆ คนที่ติดตามเนาะ แล้วก็ หนูก็ชิล ๆ ของหนูจอย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไร หนูปล่อยจอยทุกเรื่อง <chuckles>
เออ
ใช่ ก็เป็น ก็เป็นคู่รักปกติแหละค่ะ ธรรมดา ๆ อืม
อ่ะสุดท้ายเราจะมีซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ
อ่ะยังไงบ้างมิ
อ๋อนี่มีเลิกกันยังไงคะเลข
ไม่ได้ ไม่ได้มูค่ะ
มันเป็นแรงบันดาลใจยังไงบ้างเพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราให้สัมภาษณ์ว่าเขายังไม่มีแรงบันดาลใจตอนอยู่บ้านก่อนตอนนี้มันมีแรงบันดาลใจในการ
มีแรงบันดาลใจยังไง อืม ก็เป็นเพลงที่ทำกับพี่บิลลี่ค่ะ Tilly Birds
อ๋อ
ได้ไปให้เขาแกมา produce ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาหนูอยากจะทำอะไรมันก็จะ pop up มาในหัวแบบอยู่ๆก็อยากจะไปทำกับพี่พี่พี่บิลลี่
อ่ะอ่ะใช่ อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อะไรมาโดนใจก็ไม่รู้ก็อยากก็เลยไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฤกษ์ดีพอดี
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชอบเลข สิบเอ็ด ก็เลยเอาเลยปล่อยเลย ใช่ค่ะ
อืมเป็นแบบเป็นแบบไหนแนวเพลง
เป็นแบบไหนนะเพลง Dream Pop ค่ะ เป็น Dream Pop มันจะฝันๆหน่อย หลุดๆหน่อย เพ้อๆหน่อย
สไตล์เราอะนะ
ใช่สไตล์เรา <laughs> ใช่สไตล์เราค่ะ ก็ฝันๆ เพลงแนวฝันๆ เกี่ยวกับ ความรักแบบ soulmate อะค่ะ
อืมอืมอืม
อืม ความรักที่มันไม่มี no separation อะ เราอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างอย่างการทำเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงไหมหรือว่ากับสิ่งที่เราชอบแบบมองเพดานหรือ
จริงๆ ทุกๆเพลงมันก็มันมีความเป็นหนูอยู่แล้วเรื่องเรื่องการความคิดหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันอาจจะไม่ได้มาจากประสบการณ์ตัวเองที่เจอโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบเออเราฟุ้งของเราเองว่าเราอยากจะ มี dream มีความฝันแบบนั้นนะ
อืม
มีความฝันที่เราจะได้อยู่ในโลกที่มันไม่มีการแยกจากกันน่ะ
อืม
เออ อืม
รอบนี้มูไหมคะ
มูเพลงนี้นะคะ มูเน่
เลือกวันยังเลือกวันเลือกเวลาปล่อยยัง
เน่บอกเลยเน่ไม่เคยมูขอ
รอ
ทำไมทุกคนเน่อะเห็นทุกคนไปแบบไปจ่าหน้าหัวเลยว่าเน่มูแล้วหนูแบบทำไมเขียนอย่างนี้ เราไม่ได้มู
เธอพูดก็วันนั้นที่เธอตอบในไงนี่ไง King Power ไอ้มหานคร
ใช่แล้วมันก็ดูกลายเป็นแบบเน่เน่สายมูไปเลย
แต่ซึ่งเนเน่ก็เลือกเวลาวันที่เวลาเลขเหมือนเดิมนะลูก
ก็ชอบเฉย
มันแบบมันดูมันดูมี
เพราะตอนในงานมหานครหนูก็พูดมาเลยว่าหนูเลือกเวลานี้ค่ะมันมาเออ
มันดูมีกิมมิคทุกครั้งเวลาที่เนเน่ปล่อยผลงานคนก็เลยเข้า
เออ
ก็มันเลขสวย
เริ่มเข้า
มันเลขสวย สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันสวยไหมล่ะ
เออแล้วจริงๆมันมีไหมอ่ะย้อนกลับมาคำถามเดิมนี่ไทยรัฐอัดแล้ว
เออ ฮะ
เรื่องมู
ไม่ได้มู ก็เห็นเลขสวยดีก็เลยปล่อยไปอะไรอย่างงี้
เอออันนี้อันนี้เป็นเนื้อเราเองไหมหมายเนื้อเพลงเราแต่งเองเพราะเราเป็นคนชอบแต่งเพลง
ใช่ ใช่แต่งเองค่ะ
แล้วก็พี่บิลลี่คือเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ให้ ช่วยๆกัน
อ่ะให้ฝากค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ด ไม่ได้มู
ค่ะ <chuckles> ค่ะก็ฝากค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ชอบเหมือนกัน ใช่ ก็เดี๋ยวกำลังจะถ่าย เอ็ม วี อืม ก็ยังไม่รู้เลย เอ็ม วี จะถ่ายแนวอะไร เดี๋ยวเราลอง pop up มาในหัวแล้วเดี๋ยวก็ถ่าย
อ๋อคือถ้าเกิดป๊อปปุ๊บพรุ่งนี้พร้อมเลย
ใช่ใช่ปกติอะแบบค่ายเพลงเขาวางแผนกันเป็นเดือนๆมันแบบสามสี่เดือนอะแล้วหนูแบบ
อ่ะ
เออ pop up มาเลยมามาถ่ายเลย เอาเอาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนั้นปล่อยจอยทุกเรื่องค่ะชีวิตค่ะ
เออ
<chuckles>
ก็หนูก็เลยสัมภาษณ์บอกว่าอ๋อเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อนค่ะตอนนี้ยังคิดไม่ออกจะทำงาน
ใช่
ที่แฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลแต่แป๊บนึงกลับไปนอนก่อนคิดไม่ออกขอนอน
พี่สวัสดีค่ะ ใช่ใช่
ปล่อยจอยปล่อยจอยอ่ะ
ใช่ปล่อยจอย
เนเน่ขึ้นอีกขั้นหนึ่งลูกขึ้นขึ้น
เก่ง
อ่าโอเค
เนเน่จ๋ากล้องนี้นะคะ